แต่ถ้าจะ ถ้าพูดว่านั้น
สวัสดีครับ พี่น้อง
ก็ไม่เป็นไร
ตำบล Makhuejae ทุกท่านนะครับและเจ้าหน้าที่พนักงานทุกท่านนะครับ
หาของเก่ามาเติมมา
ผมนายสายันมณีวันนะครับ
ว่าราคา
ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแบบแผนและงานก่อสร้างนะครับ
ผมยังได้ ผมก็ให้มาแปดหมื่นไม่มีใครขนส่ง
วันนี้ผมจะมา
ไม่มี
แนะนำตัวผมนะครับ เกี่ยวกับการประวัติการทำงานของผมนะครับ ผมเริ่ม สอบเข้าบรรจุทำงาน เป็นช่างรุ่นแรกของ อบตนะครับรุ่นแรกปี
แล้วไอ้ป้ายใหญ่
สามเก้านะครับ สอบครั้งแรกปีสามเก้านะครับสอบในตำแหน่งของ
ให้ เงียบไปเลยคือไม่รู้เรื่อง
ช่างโยธานะครับ
เลยเพราะว่าเรา
แล้วก็ได้
ไหน ภาพขนส่งก็ไหลไปนู่นแล้ว
เข้ามาทำงาน ปีสี่สองครับ บรรจุครั้งแรกเข้าทำงาน เป็นช่างโยธาครับ หนึ่งนะครับ บรรจุครั้งแรกที่ อบตนครเจดีย์ตำบลปะซางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ อยู่นั่นประมาณทำงานนั่นประมาณสองปีครับ เป็นช่างโยธานั้นสองปี โดยภาวะเศรษฐกิจนะครับ <laughs> ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เดินทางไกลนะครับ ผมจึงได้ขอโอนย้ายมา อยู่อบต Makhuejae ครับ ตั้งแต่ปีสี่สี่ครับ ครับ ปีสี่สี่ แล้วก็มาสอบเลื่อนตำแหน่งจากช่างโยธาเป็นนายช่างโยธานะครับ ปีสี่ห้าครับ ดับสาม ครับ แล้วก็อยู่นั่นมาตลอดจนมาถึง ปีห้าหกครับ ได้สอบเลื่อนตำแหน่งเป็น นักบริหารงานช่างครับ ระดับเจ็ดครับ ได้ด้านนั้นก็เลื่อนมาตำแหน่งครับนายช่างระดับเจ็ดนะครับ มาก็อยู่ Makhuejae อยู่ต่อมาครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ มาเป็น เลื่อนตำแหน่งเป็นจากระดับเป็นแท่งนะครับ ก็เป็นอยู่ระดับผู้อำนวยการต้นครับเนาะ ครับ สำหรับการทำงานของผมที่ตำบล Makhuejae นะครับ ผมรู้สึกมีความผูกพันนะครับ มีความผูกพันมากครับกับตำบล Makhuejae ครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ผม ใช้เวลาถึงชีวิตอยู่นี่นักครับ รู้สึกการทำงานของเทศบาล Makhuejae เป็นเป็นตำบลที่ใหญ่นะครับ มีหลากหลายครับ ทั้งปัญหาและทั้งสิ่งหลายอย่างครับนำมาผสมผสานกันครับ รู้สึกเป็นที่ที่ให้ความรู้และประสบการณ์ผมเยอะเลยครับครับ เป็นนายปลัดมาอยู่กับปลัดมาห้าคน นายกสี่คนนะครับ ครับรู้สึกดีใจครับครับ วันนี้ก็ ถึง ยี่สิบสี่ ปีครับ อยู่ตำบล Makhuejae ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ ยี่สิบสี่ ปี หกสิบแล้วครับ จะใกล้เกษียณแล้วครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ มีอย่างนะครับก็ขอ ฝากน้องๆที่ทำงานอยู่นี่ก็ขอตั้งใจทำงานนะครับ โดยยึดถือระเบียบข้อกฎหมายเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็บริการประชาชนตำบล Makhuejae ให้ดีสุดครับ บริการเปิ้นนะครับ เปรียบเหมือนญาติมิตรเปิ้นมาเข้ามาทำงานก็ขอให้ดูแลเปิ้นเหมือนญาติมิตรให้ความสะดวกและความรวดเร็วของเปิ้นนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ผมก็มีอย่างนักนะครับ สิ่งใดที่ผมมาทำงานนี่ได้ อู้ล่ำกำเหลือ ทางผู้บังคับบัญชาและพี่น้องชาวบ้านหรือน้องๆทุกท่านนะครับ ก็ขออภัย <laughs> มาณโอกาสนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ เอาสั้น